หมักโคนผืนนี้เซตนี้เป็นลายแพรวาคุณลูกค้าขาเราสามารถ mix and match ใส่กับได้อ่าใส่ใส่กับผ้าตัดเสื้อแบบนี้ได้หลากหลายเฉดสีมากๆคุณลูกค้าขาถ้านุ่มที่นุ่มที่นุ่มเทียบสีให้ก็จะเป็นสีเหลืองทองใช่ไหมคุณลูกค้าขาจะเป็นสีเหลืองเข้มๆแบบนี้ค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อผ้าไปตัดเองได้เลยคุณลูกค้าขาราคาค่าผ้านะคะราคาผ้านะคะคุณลูกค้าขาผืนนี้เนาะเป็นผ้าลายเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนคุณลูกค้าขาเนื้อนุ่มๆแบบนี้เลยสัมผัสนุ่มๆคุณลูกค้าที่ชอบเนื้อฝ้ายคุณลูกค้าขาผ้าที่แบบว่ามีเนื้อฝ้ายแน่นๆนุ่มๆคุณลูกค้าเลือกผ้าลายนี้นะผ้าไทยผ้าทอผ้าลายแพรวาคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสีเหลืองคุณลูกค้าขาผืนละเก้าร้อยเก้าสิบบาทผืนละเก้าร้อยเก้าสิบบาทคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าสามารถนำไปตัดผ้าถุงนำไปตัดกระโปรงได้เลยคุณลูกค้าขาเลือกตัดได้ตามใจชอบเลยคุณลูกค้าขางานดีพรีเมียมมากๆเนื้อผ้าหนานุ่มพรีเมียมคุณลูกค้าขาด้านในเป็นแบบนี้ค่ะด้านในเป็นแบบนี้คุณลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้านำไปตัดนะนุ่มก็ขอแนะนำให้คุณลูกค้านะคะอัดผ้ากาวด้วยนะอัดผ้ากาวเยลลี่บางๆพอคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่สวยใส่สบายค่ะใส่ดีใส่สวยใส่สบายนะคะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอเนาะคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าขาผ้าไทยผ้าทอนะคะผ้าฝ้ายหมักโคลนเนื้อนุ่มค่ะเนื้อหนานุ่มพรีเมียมมากๆคุณลูกค้าขาผืนนี้สวยนะถ้าเทียบสีคุณลูกค้าขาเราจะใส่กับสีเหลืองเฉดไหนได้บ้างคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะผ้าพื้นนะคะคุณลูกค้าขาจะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอคุณลูกค้าขานุ่มขอแนะนำให้ใส่คู่กันคุณลูกค้าขาอ่าเป็นเสื้อผ้าไหมแล้วใส่กับผ้าถุงผ้าฝ้ายจะมีความแมทกันไหมคุณลูกค้าขาสวยนะสวยอย่างลงตัวด้วยคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายทำไมนุ่มถึงบอกว่าให้ใส่ให้เลือกใช้ผ้ารุ่นนี้ในการตัดเสื้อคุณลูกค้าขาสวมใส่ออกงานสวมใส่ในวันทำงานรวมไปถึงนะคะสามารถสวมใส่ได้ในชีวิตประจำวันก็ใส่ได้คุณลูกค้าขาเนื้อผ้าดีมากๆซักเครื่องได้สีไม่ตกและที่สำคัญคือรีดง่ายมากๆใช้ไฟอ่อนถึงว่าถึงไฟกลางผ้าก็เรียบแล้วอ่ะคุณลูกค้าขาไม่ต้องใช้ไฟแรงเลยนะคะคุณลูกค้านะยิ่งใช้เป็นแบบว่าเตารีดไอน้ำนี่คือแบบนุ่มมากๆด้วยนะคะคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยผืนนี้สีเหลืองค่ะผืนนี้สีเหลืองสวยมากๆถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคลนลายแพรวาสีเหลืองคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าชอบไหมถ้าชอบสนใจนะคะก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาราคาผืนละเก้าร้อยเก้าสิบบาทราคาผืนละเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะคุณลูกค้าขาเดี๋ยวเราลองมาเทียบกับเฉดสีนะคะที่เป็นผ้าพื้นที่เป็นเฉดสีเหลืองเนาะเดี๋ยวเราลองมาเทียบนะคะกับเฉดสีเหลืองคุณลูกค้าขาให้ดูให้ชมนะคะคุณลูกค้าขาเราสามารถนะคะสวมใส่กับเสื้อนะคะตัดเป็นเสื้อเนาะผืนนี้นะคะสีเหลืองดอกคูณค่ะจะเป็นสีเหลืองที่มีความสว่างสดใสมากๆนะคะเราก็สามารถ mix and match ใส่ได้อยู่ที่เราชอบอยู่ที่เราชอบคุณลูกค้าขาเราสามารถใส่ได้นะคะคุณลูกค้านะสวยค่ะคุณลูกค้าขาติดต่อเข้ามาได้เลยถ้าจะให้ทางร้านตัดให้คุณลูกค้าขาสแกนที่ คิว อาร์ Code ตอนนี้เลยค่ะ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย รวมไปถึงนี่เลยคุณลูกค้าคะสีเหลืองอ่อนๆสีเหลืองนะคะ จะเป็นสีเหลืองรวงผึ้งนะ ถ้าชอบสนใจก็สามารถเลือกเซตนี้ได้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าคะของขวัญของฝากจุใจมากๆนะคะ มีของขวัญของฝากสุดพรีเมียมมอบให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าขาจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม ขอเพียงแค่กดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยเท่านั้นเลยคุณลูกค้าคะเซตนี้ก็สวยใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสามารถบอกได้นะ บอกว่ารับนะคะเป็นผ้าไทยนะคะ ลายแพรวาสีเหลืองใช่ไหมแล้วขอเป็นผ้าพื้นแบบนี้เราสามารถเลือกสีได้นะ ผ้าพื้นไม่จำเป็นจะต้องเป็นสีเหลืองทองเหมือนที่นุ่มใส่แบบนี้นะ คุณลูกค้าสามารถเลือกได้ เราไม่ชอบเราแบบว่าไม่ชอบเสื้อที่เป็นสีเข้มมากๆ คุณลูกค้าขาสีนี้ไฮโซมาก สีนี้ไฮโซมากๆ คุณลูกค้าขาสีเหลืองมัสตาร์ดค่ะ สีเหลืองมัสตาร์ดสวยหรูมากๆ คุณลูกค้าขาถ้าชอบสนใจติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าขานำไปตัดเย็บได้เลย ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้าขาอีกหนึ่งเฉดสีนะคะ ที่มีความ mix and match กันก็คือสีเหลืองทองนั่นเองคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบาย ถ้าชอบนะคะ เสื้อที่เป็นเฉดสีเข้มๆคุณลูกค้าก็เลือกผืนนี้ไปละกันเนาะคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยสั่งซื้อเฉพาะผ้านะคะ ไปตัดผ้าถุงไปตัดกระโปรงวันนี้คุณลูกค้าขาราคาผืนละเก้าร้อยเก้าสิบบาท หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะเลือกซื้อนะคะ เฉพาะผ้าตัดเสื้อก็ราคาผืนละสี่ร้อยเก้าสิบบาท คุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะ สั่งซื้อหนึ่งเซต หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทของขวัญของฝากที่คุณลูกค้าจะได้รับนะคะมีถุงผ้าค่ะ มีผ้าเช็ดมือค่ะ มีผ้าพันคอขาวม้าพร้อมเลยคุณลูกค้าคะปลายฝนต้นหนาวนี้คุณลูกค้าขามีผ้าพันคอขาวม้าไปให้คุณลูกค้าได้ใช้ด้วยนะคะ ใช้อยู่บ้านเนาะอากาศเย็นๆตอนช่วงเช้าเราก็สามารถนำมาใส่ได้ หรือว่านะคะคุณลูกค้ามีทริปเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ในช่วงฤดูหนาวนี้คุณลูกค้าขาก็มีผ้าพันคอขาวม้าแถมไปให้ใช้เพิ่มเติมด้วยนะจ๊ะพี่ๆขาขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะชื่นชมชื่นชอบสินค้ารุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ชื่นชอบนะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าถุงนะคุณลูกค้าขาเสื้อที่นุ่มใส่ก็จะเป็นความยาวเสื้อเป็นงานผ้าไทยทรงครอปนะคะ ความยาวเสื้ออยู่ที่ สิบแปด นิ้วค่ะ วันนี้นะคะสวมใส่กับเสื้อนะคะ แขนยาวนะ ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ความยาวแขนข้อแขนนาฬิกาคุณลูกค้าขาใส่เสื้อข้อแขนนาฬิกาแบบนี้ เวลาใส่นาฬิกาจะสามารถเห็นนาฬิกาได้ด้วยคุณลูกค้าขาความยาวแขนอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นิ้วค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อสั่งซื้อติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย ถ้าชอบเสื้อหรือว่านะคะอยากสั่งตัดผ้าถุงนะคะ คุณลูกค้าขาวันนี้ที่ใส่อยู่จะเป็นผ้าถุงป้ายปิดค่ะผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้างใส่ดีใส่ง่ายใส่สบาย แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าเคยใส่แต่ซิปหลังขอเป็นซิปหลังได้ไหมได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะทางร้านเรานะคะ ตัดเองตัดใหม่ด้วยนะคะจัดทำให้ได้เลยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ ชอบเสื้อทรงนี้แต่อยากได้แค่แขนสั้น แปดจุดห้าเก้า นิ้วคุณลูกค้าก็สามารถแจ้งเข้ามาได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าค่ะหรือว่าจะชอบเป็นแขนสามส่วนนะคะ ที่เลยข้อศอกมาความยาวจะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ คุณลูกค้านะคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะชื่นชอบนะคะ ชุดไทยชุดไหนคอลเลกชันไหนที่นุ่มสวมใส่ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ เดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะคะ คุณลูกค้าค่ะในไลฟ์สดช่วงต่อไปในรีวิวสินค้าช่วงต่อไปจะมีผ้ารุ่นไหนแบบไหน มา mix and match สีกันนะคะคุณลูกค้าขาให้มีความสนุกสนานกับคอลเลกชันอ่ากับไอ้นี่เลยคุณลูกค้าขาเนาะเหมือนคอนเซปต์นะคะเป็นคอนเซปต์ที่เราพูดกันบ่อยๆ ที่เราได้ยินจนคุ้นหูก็คือผ้าไทยใส่สนุกก็คือการเลือกเฉดสีผ้าถุงกับเฉดสีเสื้อนะคะให้มีความแตกต่างกันใส่ออกมายังไงให้แบบว่าดูสวยนะคะขอเพียงแค่ง่ายๆคุณลูกค้าขา trick ง่ายๆเลยข้อแรกค่ะขอแค่ว่าเป็นเฉดสีเดียวกันเช่นสีเหลืองนะคะผ้าผ้าถุงเป็นเฉดสีเหลืองแบบนี้เราก็เลือกนะคะเลือกเสื้อ เลือกเสื้อหรือว่าเลือกผ้าที่ตัดเสื้อแบบนี้ให้มันเป็นเฉดสีเหลืองแค่นั้นเองคุณลูกค้าคะ trick ง่ายๆนะคะในการ mix and match สีนะคะผ้าไทยใส่สนุกนี่แหละคุณลูกค้าคะเนี่ยเหมือนที่นุ่มให้ดูตอนนี้เห็นไหมคะเห็นผ้าที่อยู่ด้านหลังใช่ไหมเป็นผ้านะคะพื้นสีนะคะอันดับแรกเราเลือกผ้าถุงเราชอบผ้าถุงก่อนอันดับแรกเราดูที่ผ้าถุงก่อนนี่ค่ะคุณลูกค้าคะเราเลือกผ้าลูกนี้ไปตัดผ้าถุงใช่ไหมจากนั้นคุณลูกค้าขาเรามานะคะร่วมสนุกด้วยการนี่เลยคุณลูกค้าขาเลือกผ้าสีพื้นนะคะไปใส่กับผ้าถุงผืนนี้คุณลูกค้าขาซึ่งเราสามารถใส่ได้นะคะกับทุกเฉดสีเลยนะคะของสีเหลืองแบบนี้คุณลูกค้าค่ะนี่แหละมันเป็นความสนุกนะคะของการสวมใส่ผ้าไทยแล้วก็คือเราสามารถนะคะ mix and match ได้หลายสีอย่างเงี้ยอ่ะโอเคใส่ได้อย่างเงี้ยใส่ได้สี่เฉดสีเลยอยู่ที่ว่าเราจะชอบนะคะเสื้อนะคะที่เป็นเฉดสีไหนแค่นั้นเองคุณลูกค้าคะเฉดสีอ่อนเฉดสีกลางๆพาสเทลอะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็นแบบเฉดสีเข้มก็ได้นะคะคุณลูกค้านะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยติดต่อสั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้เลยกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะคะ